ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อทำการแลกเงินการเข้า True Money Wallet เป็นกิจกรรมของ True ID นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเพื่อนๆก็ลองไปหาดูใน Play Store ดูได้นะครับพิมพ์คำว่า True ID นะครับหลังจากนั้นสมัครให้เรียบร้อยนะตอนนี้ผมมีอยู่ที่533 คะแนนนะครับซึ่งไม่เยอะนะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแลกลองดูมีกิจกรรมใหม่โผล่ขึ้นมาอีกแล้วผมไม่ได้อัปเดตนะก็คือ 5 วันเท่านั้นรับเงินเข้า True Money Wallet ใช้แค่ 2 True Point ในการรับ 2 บาทนะครับก็คือ 1 True Point เท่ากับ 1 บาทนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถแลกได้ไหมก่อนอื่นสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีคะแนนมาก่อนนะครับหรือยังไม่รับคะแนนตัวนี้มานะทุกคนหรือยังไม่มีนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูการให้เพื่อนนะคะทำการกดคลิกที่รับฟรีกันทุกวันหมุนปั๊บรับเฮงนะครับตรงนี้ให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ สังเกตนะครับจะมีคำว่าเล่นเกมเลยนะฮะทำการกดคลิกตัวนี้นะครับจะเป็นการสุ่มเงินเข้า True Money Wallet แล้วก็จะเป็นการสุ่ม True Point ด้วยนะครับหลังจากที่เพื่อนกดคลิกเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆจะมีสิทธิ์ในการหมุนนะครับหรือในการสุ่มได้วันละ1สิทธิ์แต่ถ้าใครมี True Point อยู่แล้วนะครับเราสามารถเพิ่มสิทธิ์ได้มารอดูกันว่าผมจะสามารถรับได้กี่สิทธิ์นะครับตอนนี้ก็คะแนนของเราก็ลดลงเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้ ได้รับอยู่ที่4สิทธิ์เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะสามารถสุ่มได้ True Point แล้วก็ True Money Wallet ได้หรือเปล่าถ้าสุ่มได้ True Money ก็ถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะผมคิดว่ามันน่าจะไม่ได้แต่ก็เราหวัง True Point นั่นแหละนะเผื่อใครที่กำลังจะหาต้องมารอลุ้นเฮ้ยทำไมหมุนนานจังเนี่ย ได้ไหมได้ไหมต้องรอลุ้นเฮ้ยหยุดไหม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห หยุดที่ True Point อีกแล้วเราได้รับ1 True Point มาลองดูว่าสุ่ม4ครั้งนะครับเราจะได้ True Point เท่าไหร่แล้วก็จะได้รับ True Money Wallet ไหมเนี่ยทุกคนมารอลุ้น จะได้ไหมจะได้ไหม โอ้โหไม่ได้อีกอะ ทำการกดคลิกรับไปนะครับส่วนมากได้แต่ True Point นั่นแหละนะไม่รู้ใครได้ True Money Wallet กันบ้างนะโอ้โหได้ True Point อีกแล้วอ่ะเหลือครั้งสุดท้ายเหลือครั้งสุดท้ายถ้าได้1 True Point ก็ถือว่าคุ้มนะไม่ได้เสียทุนอะไรไปนะครับมาลองดูกันว่าเราจะสามารถรับได้ไหมถือว่าคุ้มไหมนะ ต้องมารอลุ้นต้องมารอลุ้นกัน ได้ไหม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 เฮ้ยได้ไหมไม่ได้นะทุกคนเราได้รับอยู่ที่1 True Point แบบนี้มาลองดูกันนะครับว่าเราจะสามารถแลกได้ไหมสำหรับใครที่ได้รับคะแนนมาแล้วนะครับสังเกตนะครับ5วันเท่านั้นนะครับรับเงินเข้า True Money Wallet 2 คะแนนเท่ากับ 2 บาทมาลองแลกดูกันนะเดี๋ยวผมขยัดแคปหน้าจอก่อนนะมาลองดูกันว่าเราจะสามารถแลกได้ไหมมีสิทธิ์เงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ย น่าจะไม่มีลองรับดูจะสามารถแลกได้ไหม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแลกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มารอดูกันว่า ทรูมันนี้ โอ้โห เฮ้ย เข้าเฉยทุกคน ถือว่าคุ้มนะวันนี้ ได้เงิน 2 บาทผ่าน True ID แอปคงเหลือ 37 บาทก็ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากแลกลองดูนะครับ ประหยัดตั้ง 2 บาทนั่นแหละเผื่อใครที่จะเอาไปเติมเกมเติม เน็ตนะครับเพื่อนๆก็ลองไปแลกดูได้นะ วันนี้วันสุดท้ายนะทุกคนวันนี้วันสุดท้ายวันที่ 24 มีนาวันนี้วันสุดท้ายนะครับผมน่าจะอัพคลิปตั้งแต่วันที่ 19 นะแต่ผมลืมไปนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมได้ทำการอัพคลิปให้เพื่อนดูแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้แลกรีบแลกด่วนใครมี2 True Point แบบนี้มีแค่ 2 คะแนนก็แลกได้แล้วอ่ะทุกคนถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะ เพื่อนๆลองไปแลกดูได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สำหรับแอป True ID ไว้ให้ใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ